สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เราอยู่กับการรีวิว Dx Gamer Driver กับ Gamer Gachat นะครับผม จากซีรีส์ มาสไรเดอร์ Ex-Aid การแชทที่เราจะมารีวิวก็คือ Mighty Action X นะครับผม คือตัวของพระเอกของเรานั่นเองยาฮูนี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ ตามตรงนี้เลย แล้วจากนั้นก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ถาดนะครับผม ถาดกระดุม สาม สามเม็ด หลังจากไม่ได้ทำคลิปมานานก็ขอทำคลิปซะบ้าง ที่จริงก็อยากรีวิว Mask Rider Saber ต่อนะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆตัว driver มันก็พังอ่ะ ผมเลยรีวิวต่อไม่ได้แล้วต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค จากนั้นเรามาดูที่เกม เรามาดูที่ตัว Gamer Driver กันเลยดีกว่าครับว่าว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค Gamer Driver ของเราก็จะมีประมาณนี้เลย เป็นระบบเปล่าๆเลยนะครับผม ไม่มี ไม่มีใส่ฐานนะครับ เสียงทั้งหมดก็จะมาจากการแชททั้งหมดเลยนะครับผม เราเปิดดู ระบบอันนี้มันจะเป็นระบบแบบอย่างเงี้ยครับ เป็นกระจกแบบสะท้อนประมาณนี้ มันจะเป็นกระจกที่เวลาใส่การแชทไปเราจะเห็นภาพแบบตรงๆทั้งมันเป็นกระจกสะท้อนนะครับ อันนี้ก็จะเขียนว่า level up
ขอแก้ไขหน่อยนะครับ พอดีที่ผมบอกว่า Level Up ไม่ใช่นะครับผม มันเขียนว่า Gamer Driver ขอโทษด้วยที่พูดผิดนะครับผม
โอเค เรามาเริ่ม เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผม โอเคกว่าครับผม เริ่มจากการกดการแชทก่อน เรามาดูกันว่ามันจะมีระบบอะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเกมเคลียร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Mighty Action X นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแพ้ครับ เอ่อ มันจะมีสองเสียงคือ Mighty Action X กับเสียงชนะที่ไอเสียงดนตรีที่เหมือนชนะกับเสียงดนตรีที่เพิ่งดังไปเมื่อกี้นะครับผม มันก็จะมีแค่นี้เลย จากนั้นเรามาลองเล่นกันต่อเลย แล้วก็ใส่กับตัวนี้ เดี๋ยวนะ ขอ โอเค เราใส่กันเลย โอเค เราก็จะได้ มาสไรเดอร์ Ex-Aid Level ศูนย์มาแล้วนะครับผม มันก็จะเป็น Mighty บุตคีบุตเอ่อ <laughs> เอ่อ เดี๋ยวทุกคน ทุกคนเคยดูอ่ะ ผมคงไม่ต้องอธิบายเยอะ จากนั้นเรามา level up กันเลยดีกว่าครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เราก็จะได้ มาสไรเดอร์ Ex-Aid นะครับผม เนี่ย มันจะเป็นสะท้อนอย่างที่ผมเคยพูดอะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเขียนว่า Mighty Action X นะครับผม โอเค แสงมันก็จะหมด มันก็จะพูดประมาณว่า Mighty Jump Mighty Kick Mighty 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 Action X Mighty Mighty Action X โอ้ย ทำไม ถ้าผมไม่เป็นหวัดผมคงไม่พูดแบบนี้หรอกนะ โอเค เราลอง เราลอง level up อีกรอบนะครับผม เราก็อยากจะได้ Mighty Jump Mighty Kick Mighty Mighty Action X อยู่นะครับผม จากนั้นเราลองมาใส่ช่องที่สองดูนะครับ ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวนะ เราใส่ดู แล้วก็ใส่ตรงนี้ โอเค เราใส่ละ มันก็จะไม่มีเสียง เลเวล หนึ่งนะครับผม จากนั้นเรามาลองเปิด level up กันเลยโอเค มันก็จะได้แค่นี้เลยนะครับผม มันก็จะมี Mighty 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 Action Mighty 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 Action ประมาณนี้ แล้วผม อันนี้สามารถเล่นกับท่าไม้ตายได้นะครับผม ซึ่งมันต้องซื้อแยกนะ ซึ่งไม่ต้องห่วง เรามารีวิว เออ แล้วผมก็ซื้อที่ไม้ตายแยกมาให้แล้วนี่ไง โอเค เรามาดูท่าไม้ตายกันเลย แล้วขอพูดอีกอย่างคือมันหมดแล้ว มี มีความสามารถแค่นี้เลยครับ ไม่มีอะไรละ ผมอาจจะรีวิวมั่วหน่อยนะ จากนั้นเรามาลองกดใส่ท่าไม้ตายกันเลยดีกว่าครับผม แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้ให้กดท่าไม้ตายนะครับผม ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนนะครับผม มันก็จะเป็นประมาณนี้ ที่ใส่ถ้าไม่ตายก็สามารถใส่การแชทได้สองอัน ส่วน ก็จะเป็นประมาณนี้เลย อาจจะหยาบหยาบหน่อยนะ เพราะว่าก็เพิ่งได้ใช้ไม้ตั้งกล้องแบบจริงๆจังๆครั้งแรก เวลาใส่การแชทก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็สามารถใส่ได้ประมาณนี้เลยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Dx Gamer Driver กับ Gamer Card Chat แล้วก็ที่ใส่ ถ้าไม่ตาย เดี๋ยวผมรีวิวลวกๆให้ รีวิวลวกๆ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวถึงจะมารีวิวแบบจริงจังนะครับผม ผมแค่ให้ใส่ท่าไม่ตายให้ดูเฉยๆว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งที่ผมรีวิวไปมันก็ได้แค่นี้ครับผม ขอโทษขอโทษด้วยนะ โอเค ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไป ซึ่งผมขอพูดอีกครั้งว่าช่องนี้ไม่ใช่ช่องรีวิวนะฮะ มันคือช่องไปเที่ยว บ๊ายบาย